อ่า สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการเส้นทางกีฬานะครับผมและทีมงานนะครับมาอยู่ที่ยิมเนเซียมหนึ่งนะครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์จังหวัดนครนายกครับตอนนี้ที่สนามแห่งนี้นะครับกำลังมีการแข่งขันฟุตซอลลีกนะครับในระดับอุดมศึกษาในประเภทเฟรชชี่ชายนะครับแล้วก็ประเภทฟุตซอลหญิงนะครับ เฟรชชี่ชายก็คือเฉพาะเด็กผู้ชายปีหนึ่งครับจากทุกมหาวิทยาลัยที่ลงแข่งขันนะครับเฉพาะปีหนึ่งนะปีสองปีสามปีสี่ไม่ได้ต้องปีหนึ่งเท่านั้นเฟรชชี่ชายแล้วก็ในประเภท หญิงนะครับหญิงนี่ก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยก็สามารถส่งทีมแข่งขันได้นะครับก็มีหลายสถาบันหลายมหาวิทยาลัยจากทั่วประเทศครับส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็ทางไอมาเน่ไทยแลนด์ก็จัดการแข่งขันให้เพื่อที่จะให้น้องๆปีหนึ่งนะครับผู้ชายนะครับได้มีโอกาสแสดงฝีเท้าเพราะว่าในหลายๆการแข่งขันในระดับอุดมศึกษาเนี่ยน้องปีหนึ่งส่วนมากจะเป็นได้แค่ตัวสำรองหรือว่าเป็นได้แค่ทีม บี นะครับโอกาสในการลงสนามแสดงฝีเท้าเนี่ยก็อาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับในประเภท women หรือว่าประเภทนักศึกษาหญิงเนี่ยอุดมศึกษาหญิงเนี่ยก็มีน้อยรายการครับในเมืองไทยที่จะมีโอกาสมีเวทีในการแข่งขันให้กับน้องๆผู้หญิงได้แสดงความสามารถกันนะครับในรายการนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่เปิดโอกาสให้กับเฟรชชี่นะครับแล้วก็นักศึกษาผู้หญิงเนี่ยนักกีฬาหญิงได้โชว์ความสามารถกันในเชิงกีฬาฟุตซอลนะครับเพราะว่า ในบรรดากองเชียร์บนอัฒจันทร์เนี่ยก็จะมี แมวมองจากสโมสรต่างๆนะครับที่จะเข้ามาดูฟอร์มการเล่นของน้องๆนักกีฬาแต่ละคนเพราะว่าถ้าใครโชว์ฟอร์มดีใครโชว์ฟอร์มแบบเข้าตาเนี่ยก็มีโอกาสต่อยอดในการเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไปในอนาคตนะครับอย่างวันนี้ผมมานั่งดูเกมตั้งแต่เช้าแล้ว ตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นมาเนี่ยก็ถือว่าก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่โชว์ฟอร์มได้เข้าตานะครับแล้วก็ คิดในใจว่า ต้องติดตามต่อไปเพราะว่า หลายคนเนี่ยโหมันมีแววนะที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เลยนะครับเพราะว่าหากได้รับการพัฒนาได้รับการชี้แนะที่ถูกต้องเหมาะสมพัฒนาต่อยอดไปเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นกำลังหลักของ ทีมชาติได้อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นนักกีฬาอาชีพของสโมสรฟุตซอลไทยลีกได้หลายๆคนนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะนักกีฬาหญิงเนี่ย ก็ถือว่า เดี๋ยวนี้มีความนิยมเยอะนะครับในการที่สุภาพสตรีหรือว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยมาเล่นกีฬากันโดยเฉพาะกีฬาฟุตซอลเพราะว่าเป็นกีฬาที่เล่นในร่มนะครับเล่นกันได้ทั้งวันไม่ต้องกลัวแดดร้อนไม่ต้องกลัวผิวเสียนะครับอย่างวันนี้ก็ อยู่กันที่นครนายกครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนเลยหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับใครที่มีโอกาสแวะ ผ่านไปผ่านมาหรือว่าตั้งใจจะมาดูเชียร์สถาบันตัวเองเนี่ยก็สามารถที่จะ มาดูมาให้กำลังใจน้องๆได้ก็มีจากหลายที่ครับมีราชภัฏสวนสุนันทามีราชภัฏนครสวรรค์นะครับมี ศิลปากร มีบัณฑิตเอเชียมีแชมป์เก่าอย่างเกษมบัณฑิตนะครับมเกษตรศาสตร์มนอตกรุงเทพนะครับ เจ้าภาพมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับวันนี้ก็มาเชียร์กันเยอะมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับมหาวิทยาลัยธนบุรีนะครับแล้วก็ อีกหลายสถาบันมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มีนะครับก็ถือว่าน้องๆเนี่ยได้มา โชว์ทักษะในในการกีฬากันก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมีบทสัมภาษณ์ของ นักกีฬาหญิงนะครับจากบัณฑิตเอเชียรวมไปถึงผู้ฝึกสอนซึ่งเป็นนักกีฬาฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมาฝากท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ติดตามชมกันครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับในการแข่งขันฟุตซอลลีกของ ไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับ Women University นะครับเราก็มีโอกาสได้พบกับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับนั่นก็คือน้องแพรวปฏิตามูลโพนั่นเองน้องแพรวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคก็นี่เป็นรองแชมป์ที่ เทอร์มินอลโคราช
ใช่
ที่เมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้มาช่วยงานเป็นสตาฟโค้ช
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้น้องแพรวทำหน้าที่อะไรในทีมบัณฑิตเอเชีย
อ่าเป็นผู้ช่วยพี่สายค่ะจิรประภานิ่มรัตนสิน
อ่าเป็นผู้ช่วยน้องสายน้องสายก็เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างบทบาทในการเป็นสตาฟกับการเป็นผู้เล่นเนี่ยมันยากง่ายยังไงบ้าง
ก็อันที่จริงมันก็ไม่ได้แตกต่างนะคะเราแค่เราก็คุ้นเคยกับการเป็นนักกีฬาอยู่แล้วเราก็จะเข้าใจในตัวนักกีฬามากขึ้นค่ะ
อืมอืมอืมโอเคกับน้องๆในทีมเนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างฝีไม้ลายมือการเชื่อฟังคำสั่งสอน
ค่ะแต่ละคนน้องๆในแต่ละคนก็มีมีความสามารถอยู่แล้วในตัวก็คือเราก็จะช่วยชี้ชี้แนะต่างๆค่ะที่ที่เรามีนะคะ
อืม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 ตอนนี้ในในทีมบัณฑิตเอเชียเนี่ยมีใครเอ่อติดทีมชาติหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
น้องๆ อ่าโอเคก็คือเชื่อว่าหลายๆคนก็มีพี่พี่แพรเป็นไอดอลในการที่จะพัฒนาฝีเท้านะครับ
ค่ะ
เอ่อกับทีมชุดนี้ในการมาแข่งขันไอมาเน่ไทยแลนด์ลีกเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ขนาดไหนกับทีมสตาฟโค้ชที่วางแผนกันไว้
เอ่อ เอ่อก็ตอนนี้ก็คือมองเข้าไปถึงในรอบแปดก่อนค่ะก็พยายามเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยชี้ชี้ชี้จุดบกพร่องแล้วก็ทำตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้ค่ะ
อืม อืมกับผู้เล่นน้องๆปีสี่ที่ปีที่แล้วเนี่ยที่เรียนจบไปมีเยอะไหม
เอ่อตอนนี้ทีมเราก็คือเหมือนเป็นทีมที่เพิ่งสร้างขึ้นมาได้ปีสองปีเองค่ะก็กำลังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆใช่ค่ะ
อืม อ่าอ่า อืมอืมอืมโอเคกับ น้องๆชุดนี้เนี่ยปีหนึ่งเยอะไหม
ปีหนึ่งค่อนข้างเยอะประมาณสี่ห้าคนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีแค่ปีสองนอกนั้นก็จะแบบเป็นเด็กๆหมดเลย
อืมอืม อืมอืมกับ กับทีมอื่นที่เราเจอมาไม่ว่าจะเป็นในกีฬามหาลัยก็ตามเนี่ยเราประเมินฝีมือของทีมคู่แข่งไว้ยังไงบ้าง
อ่าคือตอนนี้ในฟุตซอลของผู้หญิงนะคะก็คือแต่ละทีมก็คือมีความพัฒนากันไปใน ที่สูงขึ้นเรื่อยๆค่ะเราเป็นทีมที่แบบเหมือนเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเพิ่งอันนี้ขึ้นมาก็เลยแบบกำลังอยากพัฒนาขึ้นไปให้เท่ากับทีมอื่นค่ะ
อืมอืมอืม มากันมากันที่ประวัติส่วนตัวของน้องแพรวกันบ้างอ่านี่ก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่แฟนๆหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักว่าเป็นใครที่ไหนมามาจากไหนจังหวัดอะไรนะเป็นคนจังหวัดอะไร
ค่ะ อ่าแพรเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีค่ะใช่
อ๋อเหรอนึกว่าเป็นคนขอนแก่นไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมาอยู่ขอนแก่นได้กี่ปีแล้ว
เอ่อประมาณสองปีเองค่ะคือแค่ไปอยู่เพราะว่าตอนปีที่แล้วไปแข่งฟุตซอลลีกให้ค่ะแล้วก็อยู่ยาวเลยตอนนี้
อืม อ๋อติดใจอะไรขอนแก่น
อ๋อลงโรงเรียนปริญญาโทค่ะ
ประทับใจอะไร อ๋อตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ที่
ใช่
วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียในคณะ
ใช่ค่ะ เอ่อ เอ็ม บี เอ ค่ะ
อืมเป็นคนอุทัยธานีตอนนี้อายุ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าโอ้จะสามสิบแล้วนะยังสวยเหมือนเด็กๆอยู่เลยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค เริ่มเล่นกีฬามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อ๋อเล่นตั้งแต่มัธยมเลยค่ะตั้งแต่มหนึ่งมสองเลยค่ะ
เรียนมัธยมที่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนลานสักวิทยาจังหวัดอุทัยธานี
เป็น อ๋อเป็นคนอำเภอลานสักใช่ไหมครับ
ใช่
เล่นกีฬาชนิดแรกเนี่ยเล่นเล่นอะไร
ตอนแรกเพลชอบชอบกีฬาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็แล้วก็เป็นคนวิ่งเร็วใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นนักวิ่งด้วยเหรอ
เป็นนักวิ่งของโรงเรียนเป็นของนักวิ่งของจังหวัดนะคะ
อืม
แต่ว่าตั้งแต่เท้าความตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะแบบ
อืม
ที่บ้านจะมีแต่พวกผู้ชายค่ะก็คือเหมือนเขาเล่นบอลเตะใช่ค่ะ
อืม พี่น้องผู้ชายเยอะอืมอืม
แล้วก็ไปเล่นกับเขาค่ะ
อ๋อเล่นตอนแรกก็เล่นฟุตบอลก่อน
ฟุตซอลเลยค่ะ
อ๋อเล่นฟุตซอลมาตั้งแต่แรกเลยเหรอ่เออโอเคแล้วก็
ใช
มาเริ่มแบบ พัฒนาตัวเองเริ่มเห็นแววตัวเองเนี่ยตอนไหนเริ่มมีความมั่นใจตอนไหนว่าจะเราจะต้องแบบเฮ้ยมุ่งมั่นในการเป็นนักกีฬาอาชีพเป็นนักกีฬาทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกคือไม่ได้คิดเลยอะค่ะ ว่าจะแบบมาติดทีมชาติอะไรอย่างนี้ก็แบบพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆก็คือแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีความพัฒนาตัวเอง เรามีแบบอย่างรุ่นพี่คนนี้เราก็อยากทำให้ได้แบบนี้อะค่ะ
อืมโอเคติดทีมชาติครั้งแรกในตอนอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด อ่าน่าจะใช่นะคะยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปดนี่แหละ
อืมก็ถือว่า ติดทีมชาติ
ก็ติด ติดตอนไปซีเกมที่เวียดนามค่ะ
อ่า อ่าอ่าโอเคแล้วก็รายการต่อไปของฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยคือ
ใช่ เอเชียนอินดอร์เกมค่ะ
ก็ยังรอกำหนดการยืนยันอยู่ใช่ไหมผมอ่าโอเคตอนนี้ก็ถือว่าเอ่อเป็นนักกีฬาทีมชาติที่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ในทีมนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ในในทีมชาติก็ดีเนี่ยมีน้องๆหน้าใหม่มาเยอะไหม
มีค่ะก็มีพยายามมีเข้ามาเรื่อยๆเพื่อให้น้องได้เข้ามาเหมือนแบบ ให้มันทันกันนะคะ
อืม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 ครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของนักกีฬานะครับจากคนจังหวัดอุทัยธานีอำเภอลานสักนะแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
เริ่มด้วยการเล่นกรีฑาวิ่งนะครับแล้วก็ เล่นขำๆกับเพื่อนๆผู้ชายพี่ๆน้องๆผู้ชายใช่ไหมจน
ใช่ใช่ค่ะ
พัฒนาตัวเองเป็นนักกีฬาสโมสรเป็นนักกีฬาทีมชาติได้ พี่มีคำถามอยากจะถามอีกอย่างหนึ่งว่าสมมติว่าน้องแพรวเนี่ยวันหนึ่งโตขึ้นมีบทบาทเป็นผู้บริหารในวงการกีฬากีฬาฟุตซอลอะไรเงี้ย เราจะทำยังไงให้กีฬาฟุตซอลเนี่ยมันเป็นที่นิยมในประเทศไทยของเราเออเรามีแนวคิดในใจไว้ไหม
ตอนนี้เหมือนในตอนนี้นะคะก็แบบนักกีฬาก็หวังที่จะแบบติดทีมชาติไปแล้วก็เหมือนหวังที่จะมีรายได้เพื่อมาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้สนับสนุนในด้านนี้อยากให้มีแข่งกีฬาอาชีพไปต่อเนื่องอะค่ะไม่แบบไม่ทิ้งช่วงไปเหมือนแบบมีจัดแข่งทีก็ค่อยมานี้อยากให้มันพัฒนาไปต่อเนื่องอะค่ะ
อืม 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 อืมก็แสดงว่าคือสโมสรมีลีกเคยมีแต่ว่ามันขาดความต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะให้น้องแพรวเนี่ยได้ฝากขอกำลังใจเชียร์ทีมบัณฑิตเอเชียหน่อยอ่า
โอเค ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ฟุตซอลหญิง แล้วก็ฟุตซอลชายวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียด้วยนะคะ
อ่าแนะนำทีมชาติด้วยอ่าแนะนำผู้เล่นทีมชาติ
อ๋อแล้วก็ฝากฝากเชียร์และเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของแพรวในฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะคะ
อ่าโอเคครับก็อย่าลืมนะครับแฟนๆโดยเฉพาะพี่น้องชาวขอนแก่นนะครับติดตามชมติดตามเชียร์เด็กๆจากบัณฑิตเอเชียด้วยทั้งประเภทชายและก็ประเภทหญิงสำหรับในนามทีมชาติไทยฟุตซอลหญิงก็ตอนนี้ก็กำลังรอกำหนดการยืนยันนะครับของเอเชียนอินดอร์เกมในการที่จะทำการแข่งขันกันนะครับตอนนี้น้องๆทุกคนก็มีความพร้อมมีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่ก็ขออวยพรให้กับบัณฑิตเอเชียแล้วก็ตัวน้องแพรวประสบความสำเร็จในทุกรายการแข่งขันแล้วก็บทบาทในการเป็นสตาฟโค้ชด้วยขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและอีกหนึ่งนักกีฬานะครับที่ เราได้โอกาสสัมภาษณ์นะครับก็เป็นคนเก่งของวิทยาลัยบัณฑิตเอเชียนะครับก็คือน้องข้าวปุ้นนั่นเองน้องข้าวปุ้นสวัสดีครับน้องข้าวปุ้นแนะนำชื่อนามสกุลเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อชนิการยอดบุญค่ะ ชื่อเล่นชื่อข้าวปุ้นค่ะ
อ่าน้องข้าวปุ้นชนิการยอดบุญตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่
ปีที่สองค่ะ
ปีที่สองวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย ได้ยินมาว่าจบจากโรงเรียนกีฬาขอนแก่นด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลยโอ้โหทำไมเก่งขนาดนี้
มีความรับผิดชอบค่ะ ต้อง
อืม
ตามงานเวลาไปแข่ง
อืม จบม หก ที่กีฬาขอนแก่น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็เลยได้ทุนมาเรียนที่บัณฑิตเอเชียเลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะบริหารธุรกิจ
เรียนอ่าการจัดการธุรกิจกีฬาก็คือมันตรงสายอะค่ะคือเรามาทางด้านกีฬาแล้ว
อืม อ๋อสาขาการจัดการธุรกิจกีฬา ไม่แน่ปีหน้าในอนาคตอาจจะได้เป็นเจ้าของทีมกีฬาก็ได้นะ <laughs> โอเคแล้วก็เป็นคนขอนแก่นหรือเปล่า
เอ่อบ้านเกิดอยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อเกิดที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนที่กีฬาขอนแก่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อืมประมาณสิบสองค่ะ
สิบอายุสิบสองปีก็ไปเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง เลย
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนโรงเรียนกีฬาเพราะอะไร
เพราะว่ามี รุ่นพี่ที่เก่งๆอยู่นั่นเยอะค่ะ
อืม น้องข้าวปุ้นเนี่ยเล่นกีฬาฟุตซอลหรือว่าฟุตบอลมาก่อน
ตอนอยู่โรงเรียนกีฬาเล่น เล่นฟุตบอลค่ะ แต่ว่าก็จะมีโยกมาฟุตซอลบ้างบางโอกาสค่ะ
อ๋อ อ๋อก็สลับกันเล่นทั้งสองอย่างใช่ไหมครับเล่นกีฬามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็น่าจะก่อนเข้ามหนึ่งไม่นานค่ะเพิ่งมาจริงจังแบบจริงจังเลยตอนเข้าโรงเรียนกีฬา
อ๋อ ทำไมถึงคิดเล่นจริงจังว่าเอ้ยคิดว่าตัวเองมีความสามารถอะไรอย่างนี้เหรอ
อ๋อจริงๆหนูอยากเล่นตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าตอนช่วงมเอ่อประถมต้นแม่ไม่ให้เล่น
อ้าวทำไมแม่ไม่ให้เล่นล่ะ
แม่บอกว่ามันเป็นกีฬาผู้ชายค่ะ ก็เลยไม่อยากให้เล่น
อ๋อ แล้วฟุตซอลเนี่ยสนุกยังไงเออความสนุก
มันเป็นเกมที่เร็วค่ะ แล้วก็ต้องใช้หัวคิดเยอะ
อืมยังผมคิดเยอะนี่นอกจากจะ ความนอกจากจะเรียนเก่งแล้วนะจบม หก ด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็ยังเล่นฟุตบอลได้เล่นฟุตซอลได้ดีอีกด้วยแล้วตอนมาอยู่ที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียเนี่ยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
เอ่อ ปีก่อนน่าจะสามจุดหกค่ะ
อืมก็ยังก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะเราแบ่งเวลาการเรียนกับการเล่นกีฬายังไง
ก็ถ้าช่วงถ้าช่วงซ้อมก็อาจจะ ได้เรียน น้อยหน่อยหมายถึงว่าอาจจะไปเรียนเลทนิดนึงค่ะ แต่ว่า
อืมอืม
ก็ต้องตามงานแล้วก็ทบทวนหลังเลิกเรียนเอา
อืมอืมอืมก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของเยาวชนที่ดีนะครับที่มีความรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนแล้วก็การเล่นกีฬา ปีที่แล้วในรายการนี้เนี่ยผลงานเป็นยังไงบ้างบัณฑิตเอเชีย
ได้ที่สี่ค่ะ
อ๋อได้สี่แล้วปีนี้นี่ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้าง
ก็อยากติดเหรียญค่ะ
อ่าจะได้เหรียญ ก็มีลุ้นอยู่นะเพราะว่าทีมสตาฟของ บัณฑิตเอเชียเนี่ยก็เป็นรุ่นพี่ทีมชาติหมดเลยเขาก็อย่างพี่พี่สาย พี่แพรวพี่แหม่มเนี่ยเขาแนะนำอะไรเราบ้าง
ก็สอนเกี่ยวกับระบบการเคลื่อนที่แล้วว่าเราควรวางตัวยังไงเวลาก่อนรับบอลควรส่งไป อะไร
เล่นเล่นตำแหน่งอะไร
เล่นหน้าเป้าค่ะ
เล่นหน้าเป้าเหรอปีที่แล้วยิงไปกี่ลูก
ปีที่แล้วมีมีแต่ยิงน่าจะยิงฟรีคิกเข้าค่ะแล้วก็มีแต่จ่ายให้เพื่อนยิง
อ่า อ่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นน้องใหม่เป็นปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็ขยับมาเป็นปีสองแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่แล้ว และสำหรับทีมบัณฑิตเอเชียนะครับก็เป็นทีมที่มีผลงานที่ดีนะครับใน รายการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาด้วยนะครับที่เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับได้เหรียญเงินเลยไปแพ้เกษมบัณฑิต
ค่ะแพ้จุดโทษ
เออนะครับก็แพ้จุดโทษกันด้วย ฝีมือ ก็ถือว่าบัณฑิตเอเชียเนี่ยเป็นทีมที่ปีนี้มาแรงมากน่ากลัวประมาทไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่รวมตัวกันมาได้ไม่นานอะไรเป็นเคล็ดลับทำให้ทีมเราประสบความสำเร็จ ในครั้งในในกีฬามหาลัยครั้งที่ผ่านมา
ก็มีพี่เขาช่วยกันเล่นค่ะช่วย
อืม
ช่วยกันรับช่วยกันรุกค่ะแล้วก็ทุ่มเทมากๆ
อืม อืมอืมอืม สำหรับ ปีนี้นี่ถ้าเกิดว่าต้องมาเจอกับเกษมบัณฑิตอีกเนี่ยคิดว่าเราสู้กันได้ดีกว่าเดิมไหม
ต้องรอดูค่ะ
อ่าเพราะว่าในกีฬามหาลัยเนี่ยเขาก็เสมอกันในเวลาใช่ไหมแล้วถึงมายิงจุดโทษก็แพ้จุดโทษไปนะครับปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะถ้าเจอกันต้องล้างตาให้ได้
ใช่ แมตช์หน้าค่ะเจอ
<laughs> แมตช์หน้าเจอกันแล้วนะครับอ่าก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเด็กเก่งนะครับของทางบัณฑิตเอเชียนะครับเดี๋ยวจะให้ฝากขอกำลังใจจากแฟนๆกองเชียร์บัณฑิตเอเชียแล้วก็พี่น้องชาวขอนแก่นนะครับ
ค่ะก็ฝากเชียร์บัณฑิตเอเชียด้วยนะคะ
<laughs> พูดสั้นๆนะครับเดี๋ยวให้ผลงานในสนามพูดแทนนะครับวันนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องข้าวปุ้นแล้วก็ทีมบัณฑิตเอเชียรวมไปถึงสตาฟโค้ชทุกคนด้วยขอให้ประสบความสำเร็จเอาแชมป์เลยไหม
ได้ก็ดีค่ะ
อ่าโอเคขอให้ได้แชมป์อย่างที่หวังไว้วันนี้ขอบคุณมากครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องศึกฟุตบอลไทยลีก สาม รอบแชมเปี้ยนส์ลีก สิบสอง ทีมสุดท้าย NBT ทู เอช ดี ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันสดๆ เสาร์ที่ สิบหก มีนาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา เงือกสมิลาสงขลา เอฟ ซี เปิดบ้านรับ อี แอน เหินฟ้า พัทลุง เอฟ ซี รองแชมป์โซนภาคใต้ อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ลำดวนเพลิงศรีสะเกษยูไนเต็ด แชมป์โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เปิดสนามศรีนครลำดวน รับการมาเยือนของรองแชมป์โซนภาคตะวันออก ขุนศึกพระยาตากสิน บ้านค่ายยูไนเต็ด ศึกศักดิ์ศรีแห่งภูมิภาค สามทีมไหนจะคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก สอง ต้องติดตาม NBT ทู เอช ดี บอลนอกแค่สะใจ บอลไทยอยู่ในสายเลือด
มวยไทย เกิดมาพร้อมกับคนไทย
มวยไทยสามารถเป็นเป็นอาชีพเป็นรายได้ให้เราได้ผลตอบแทนนักมวยสูงๆถ้าพูดถึงเนี่ย ผมดีใจนะฮะดีใจแล้วก็ยินดีมากกับการที่มีรายการที่เป็นระดับ international นะครับ
เราพูดก็ได้นะเดี๋ยวนี้อย่างมวย ONE Championship เนี่ย
ONE Championship เอ่ย
โอ้โหดูดูดูอินเตอร์ดูอินเตอร์
ใช่ดูอินเตอร์แล้วก็ให้ค่าตอบแทนนักมวยที่เป็นกอบเป็นกำจริงจังนักมวยมีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จริงยกตัวอย่างฟลอยด์เมเวเทอร์แมนนี่ปาเกียวหรืออดีตที่ผ่านมาไมค์ไทสันอีแวนเดอร์โฮลิฟิลด์หรือนักมวยอีกหลายหลายคนทำไมเขาถึงได้ค่าตัวมหาศาลขนาดนั้น
อืมอืม
วกกลับมาที่มวยไทยซึ่งเป็นกีฬาที่ ทั่วโลกให้การยอมรับยกย่องว่าเป็นกีฬาต่อสู้ที่เป็น number one ของโลกณปัจจุบันเนี่ยคนที่เข้ามาชมมวยเนี่ย ถ้าตีเปอร์เซ็นต์จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ในประเทศ ผมคิดว่าคนดูมวยแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เปลี่ยนจากเพิ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในประเทศที่จะเข้ามาดูมวย นั่นเป็นมูลค่ามหาศาลนะแต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็คือเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เขาให้ความสนใจเข้ามาฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็สามารถพัฒนากีฬาของเรา
พาคุณผู้ชมมาที่อาคารกีฬาหนึ่งศูนย์กีฬาสิริธรมสวองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ ในการแข่งขัน ไอมาเน่ไทยแลนด์ ฟุตซอล Women University The Championship สองพันยี่สิบสี่ ในกลุ่ม B ครับคู่ที่สองระหว่างมหาวิทยาลัยธนบุรีพบกับราชภัฏสวนสุนันทานะครับ และเป็นคู่ที่เจ็ดของวันนี้ครับวันแรกนัดเปิดสนามครับ เกมเริ่มครับ Women กลุ่ม B กลุ่ม B นี่เป็นคู่ที่สองนะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ของมหาลัยเลยนะครับสำหรับ Women บอลอยู่ที่ปวีนา ให้กับมนุษสา ไหลมาครับ มนุษสาให้แพรพลอยเจอเข้าถึงบอลเร็วครับนี่เจ๊ขวัญครับจับตาไว้ดีนะคะเจ๊ขวัญของมอทนครับ มนุษสา แพรพลอย แพรพลอยทะแยงมาจับหนึ่งทียิงลูกนี้ชนเสาโอ้โหอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ สวนสุนันทาออกนำไปแล้วครับผู้เล่นหมายเลขแปดภูตะวันแก้วสว่างครับได้เสริงก่อนแล้วครับ ไหลมายังติดบล็อกดีดมาแพรพลอยมีพื้นที่แพรพลอยยังไงครับแปะลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับสวนสุนันทาหนีห่างไปแล้วครับ เอายิงมาก็สามศูนย์เลยครับ โอ้โห ประตูที่สามเป็นทางด้านวีรภาเผือกฉายาครับ บอลมายกไปแล้วบังได้ครับลูกนี้คืนหลังมาให้แพรพลอยแพรพลอยโดนอัดเจ๋ขวัญมาแล้วเจ๋ขวัญยังไงเจ๋ขวัญขึงโอ้โหเจ๋ขวัญยิงชิปสุดท้ายยังไม่ได้ครับธนบุรีอยู่ที่เจ๋ขวัญจะลอดขาโดนอัดผู้สินบอก please stand up ครับไม่ฟาวมาสวนบ้างครับสวนสุนันทามีแพรพลอยขอบอลอยู่แพรพลอยจับขึงมาถ้าแยงไปเสาไกลติดเท้าแล้วบอลโด่งโป่งสวรรค์ขึ้นมาจับขึงล็อกยิงซ้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยสี่ประตูต่อศูนย์ครับ วานุสาเพชรวงครับ ดูว่าจะแก้ยังไงมอทนครับ เจ๊ขวัญปั๊มมาได้เข้าทางสวนนันหวดขวาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ ห้าศูนย์ครับ โอ้ผ่านมาไม่ถึงสิบห้าวิครับในครึ่งหลังออกบอลเร็วมาให้กับชนิชา ชนิชา ดึงหนีมาไปเล่นยากแล้วก็ บีรายาพามาดีต่อแปนิ่มๆเลยครับอัชราวดีครองยุทธครับ ไขว่มาสวยครับแพรพลอยเสาสองโอ้นิ่มๆเลยครับ เจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ สองลูกไปแล้วครับแพรพลอยหัวใจเพชร เข้าทางมนุษากลับมาที่แพรพลอย แพรพลอยหลบหนึ่งเข้าใน ไปต่อด้านซ้ายแพรพลอยขอบอลแล้วครับไหลมา ให้แพรพลอยนิ่มๆเลยครับโอ้โห แต่ละลูกนี้บอลเริ่มต้นออกจากเขาเลยนะครับแล้วก็วิ่งมาหาพื้นที่ช่องว่างแล้วก็จบสกอร์ได้ตัวเองครับแพรพลอยหัวใจเพชร เนี่ยบอกไปข้างหน้าครับเพลย์สุดท้ายตูมขึ้นมาแล้วโขกดักได้ครับ เบียดกันอยู่แล้วก็จบเกมครับ มหาวิทยาลัยธนบุรีครับพ่ายให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ศูนย์ประตูต่อเจ็ดนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นการประเดิมชัยชนะอย่างสวยหรูของทีมราชภัฏสวนสุนันทานะครับตอนนี้อยู่กับแพรพลอยหัวใจเพชรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยิงไปกี่ลูก
วันนี้ยิงไปสามลูกค่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างวันนี้ประทับใจกับฟอร์มของทีมแล้วก็น้องๆไหม
ประทับใจกับฟอร์มค่ะ ผลออกมาก็ถือว่าดีเลยค่ะ
อ่า
แต่ก็ดีได้อีกค่ะ
อ่าดีดีอีกปีนี้ตั้งเป้าไว้ยังไงรายการนี้รายการปีที่แล้วนี่เป็นเป็นรองแชมป์
ใช่ค่ะ
ปีนี้
ปปีนี้ก็ตั้งเป้าแชมป์เหมือนเดิมค่ะ
อ่าโอเคแล้วก็ความพร้อมของทีมตอนนี้น้องๆที่เข้ามาใหม่กับรุ่นพี่ที่จบออกไปเนี่ยมีแตกต่างกันขนาดไหน
เออปีที่แล้วรุ่นพี่เรามีแค่ตัวเดียวค่ะ จบไปแค่ตัวเดียวแต่น้องเข้ามาเสริมทัพเยอะค่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าตัวหลักๆในปีที่แล้วเนี่ยยังอยู่ครบเลย
ใช่ค่ะ ตัวตัวหลักปีที่แล้วอยู่ครบค่ะ
อ่าโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับที่ตอนนี้ลงมามีบทบาทสำคัญในทีมสวนสุนันทาฝากขอกำลังใจเพื่อนๆสวนสุนันทาด้วย
ค่ะ ก็ขอฝากเชียร์ทีมราชภัฏสวนสุนันทาด้วยนะคะ ทั้งชายและหญิงเลยค่ะ
โอเคครับก็อย่าลืมนะครับศิษย์เก่าสวนสุนันทาศิษย์ปัจจุบันนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องแพรพลอยแล้วก็ทีมของเขาด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ